สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวเสื้อยืดนะครับ ยืนพื้นนะครับ ลูกค้า อันนี้จะเป็นไซส์ M ที่พ่อค้าถืออยู่ ลูกค้าซื้อไปจะได้เป็นแบบแพ็กเกจแบบนี้นะครับ หุ้มตัวพลาสติกอย่างดีนะครับ เนื้อผ้าเป็น cotton นะครับ cotton ผสมกับตัวโพลีเอสเตอร์ cotton เนี่ย สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ โพลี หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัวนี้จะใส่สบายนะครับ เนื้อผ้านุ่ม แล้วก็ไม่ค่อยไม่ค่อยยับนะครับ ตัวนี้เนี่ยข้อดีก็คือใส่สบายแล้วก็ไม่ยับ ดูเนื้อผ้าใกล้ๆอ่าคอไม่ยืดนะครับ แล้วก็ไม่ย้วยด้วย ตัดเย็บสวย อันนี้ตรงคอนะครับ เนื้อผ้าอ่าตรงแขน มาดูตรงแขนนะครับ ตะเข็บก็ใช้ได้เลยครับ ปานีตงานเนี้ยบครับ งานเนี้ยบ ไม่ต้องห่วงตัวละ ไม่ใช่ว่าตัวละร้อยแล้วแบบจะตัดขี้ริ้วขี้เหร่นะครับ ลูกค้า เขาก็เก็บงานค่อนข้างดีอยู่นะฮะ เห็นไหมครับ ตัวนี้จะมีไซส์ทั้งหมดนะครับ S M L นะครับ แล้วก็ เอ็กซ์ แอล แล้วก็ เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล นะครับ มีทั้งหมด ยี่สิบสาม สี ลูกค้าชอบสีไหนนี่ก็สามารถช็อปได้เลยนะครับ แบรนด์ยืนพื้นนะครับ ที่ร้านขาย ฝากไว้ด้วยนะครับ อยากได้เสื้อสวยๆ ใส่เที่ยวนะครับ ในราคาเบาๆนะครับ ขอบคุณครับ